โอเค
ขอบคุณคนเมานะ
ห้อง master bedroom ใหญ่มาก
ไหนไปดู
เดินไป
บ้านหลังอย่างนั้นเธอจะปวดขาโอ้ย เอาพัดบิวอินดีตัวหลัง
สาตาบอก
ฮะ
สาเร็วสาสาตาม
แม่บ้านโตเกียวต้องใส่ชุดนี้ไหม
เออสาสา
ใช่จ้า
อันนี้ master เหรอฮะ
ปั๊บ
ค่ะอันนี้ master bedroom
เออ
เด็กบ้านเด็กการที่มีได้เลยนะคะ
แต่ว่าผมจะบทุกอย่างหัวราคาสั่งมา
เออ
บอสโนตว่าไงได้ยินข่าวว่าบอสโนตมาดูบ้านหลังนี้แล้วบอสบอกว่าไม่เอา
ใหญ่มาก
เอาหรือไม่เอาบ้างมา
อืม
เขาบอกว่าจะเอากว้างเพราะว่า ข่อยหนีไม่นกแล้วข่อยรำคาญ แม่ข่อยวางจม
มีที่นอนเนี่ย
นี่ไง
มีอะไรนะ
นี่ค่ะ โปรเจกต์
มีอยู่ก่อนซื้อไหมฮะ
ทดลองอยู่ไงเพื่อนว่าเปิดทดลองอยู่บอแต่ว่ามีรีวิวแบบว่าลูกค้ามากแบบ
เออให้ตัวลองอยู่
เออเออเออ
ก็เราก็รีวิวว่าคนอยู่จริงๆมันเป็นยังไง
ก็มาเลย อ๋อเดี๋ยว
ตรงนี้ ทำผ้าม่านดึงปิดนะจะแต่งตัว
ทั้งหมดนี้แถมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ให้เสื้อด้วยค่ะ
ให้เสื้อไปทำ
ถ้าซื้อใช่ไหม
ให้ทุกอย่างเลยค่ะยกให้หมดเลย
ให้เสื้อไปทำงานด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
พี่น้องขอมาเบิ่งบ้านบอลเราบ่เอาขอกระสีเอาเด้นี่ ตัดสีอุ้ยห้องน้ำเลยนี่
ห้องน้ำค่ะ
ปั๊บ ลงอ่างสิ
บอสลงแช่
มีอ่างให้ลงด้วย
แม่แช่อ่างเหรอเมื่อคืนนี้เพิ่งแช่อ่างเลยไหม เมื่อคืนเราเดือดแช่อ่างอยู่
บอกต้องไปแชร์กันเลย
คนเท่าไหร่
ก็ดู2,200แล้ว
ฟ้าค่ะ
มาเบิ่งบ้านพี่น้อง ไว้กับแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ แต่ว่าบอลมากกว่าแล้ว แต่ว่ามาต่อเพิ่นเท่าไหร่อันต่อเพิ่นจนเพิ่นเมื่อย เศรษฐีเขาขอนแก่นมาต่อคาซอนแน่แท้ เพื่อที่เป็นระเบียงแบบว่า เลิศๆเลยนะ
ปาดมุมสวยมาก
ตอนนี้อยู่ขอนแก่น
มันอยู่เขาใหญ่เลย วิวแหม
เดี๋ยวห้องไหนที่เราไม่ไป
นู่นฝั่งนั้นค่ะ
อันนี้ห้องโถง ถ้าบอสบอเอาบอสไปเจ้าเด้อแท็กหาเราหน่อยพี่น้องเราอยู่ใส่แล้วตอนนี้เราอยู่กรุงเทพบอ
อยู่
ถ้าบอสไม่เอาบอสพี่เจ้าเองหลังนี้ ต่อก่อนต่อราคาก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเฮียมาให้ต่อ
นี่ห้องหนึ่งนะนี่
เฮียกำลังตามมา
เปิดทำไมแล้วก็จะเสียเลยพักผ่อนมาล่ะ
ว่าเป็นอย่างละมัก
เขามักเรา
ละมักว่า
แต่ว่าพี่น้องซ้ำซ่าบ้านมาแล้วกับมาอยู่นี่ถาตัว แต่ว่าผู้ใดโอนก็ผู้ใดก็ได้ก่อน
อืม
เดี๋ยวไปโทรไปหาอันโทรกับซอก่อน เป็นไหนกู้ก่อน อันนี้เป็นห้องแบบว่าเหมือนห้อง ลูกไหมลูกเจ้าของบ้านไหมฟิลนี้ไหม
เมียน
ใช่ค่ะลูกคุณผู้ชาย
ห้องเด็ก
ลูกคุณผู้ชาย
ลูกเด็กผู้ชาย
น้องโตเกียวอะไรก็นอนนี้ได้เนาะห้องผู้ชายแล้วนี่
ค่ะน้อง
ใช่
เด็กผู้ชาย
เมียน
ห้องเด็กผู้ชาย
นี่ไงดูจากสภาพเด็กสิ
เนี่ย
เอา
ผู้หญิง
ห้องนั้นก็เก๋นะ เพื่อเรียนดีกันสูงนะจีเนาะ
ขนาดอันนี้ห้องรองจากห้องใหญ่แล้วนี่
เพื่อเรียนสมราคา
ออกมาแต่งตัวตรงนี้แล้ว
บอสมือบอเอาไปเจ้าเองจบ
ค่อย ปิดอันนี้ไปไหม
บอสบอสหน้าแรก กูคนละคน
อันนี้เป็นห้องแบบ
สวัสดีคุณซู4,500ครับ
เด็กตาเด็กหญิง
ของพี่สาว บาริสาค่ะ
ห้องนาฬิตาละลูก ห้องตอนเรามามันไม่ใช่แบบนี้เนาะมันเป็นอีกแบบนึง
ยัง ตอนนั้นยังไม่ได้จัดเต็มขนาด
อันนี้ห้องนาฬิตาพี่น้องโอ้ยมึงดู ผู้ใด
โอ้ยบัว ป้าเปอร์บัวเบอร์
ประตูโค้ง
อลังมากประตู
อืม
บอลโนแล้วบอกประตูโค้ง
โค้ง
เอาเนี่ยออกถ้าไปทางวัดตั้งหน่อยแต่ว่าเราจะมองไป
กระเลิดอยู่
ใหญ่ดีนะ
แต่ฉันมาห้องน้ำ มีรับเอ้ยห้องน้ำก็กว้างดีดี เพนนมาต่อแล้วเพนนบอกว่า จะต่ออีก
โอ้ยซ่อนไฟซ่อนเฟย
เราดูเท่าไหร่นะจี้
คอนโด5,300นี่ในขวามือนี่
อันนี้ห้องบอสเหรอ
ที่ทำงานพ่อ
อันนี้มันแจ้งตรงนี้ใช่ไหมมันแจ้งสุดแล้วใช่ไหม
ใช่เป็นสไตล์นี่แหละ
กลาง
ห้อง CEO ไง
ห้อง CEO อุ้ย
มีห้องน้ำไหม
ห้อง CEO ก็มีไหมน่ะ
ซีโอก็ต้องมีเครื่องดื่มตลอดนี้
เหมาะมาก
เหมาะไหมคุณแม่บ้านเหมาะกับผมไหมนี่
เหมาะมากค่ะ
เหมาะกับการทำงานหรือเปล่า
เหมาะมาก
ถ้าผมซื้อหลังนี้พวกเจ้าเป็นบ้านเขาไหม เป็นบอก
เป็น
เป็นค่ะ
ไปบอกเฮียว่ามาอยู่กับผม ถ้าผมซื้อหลังนี้แถมคนนี้ไหม ให้เขาอยู่ประจำหลังนี้เลย
ได้ซื้อตัวเลยค่ะบอส
ซื้อตัว
ซื้อตัว
ซื้อตัวได้เลย
นี่
อันนี้มุมอะไรมุมแบบว่าบ่พื้นหรอ
จิบ จิบกาแฟ
จิบกาแฟตอน
เล่นฮอตเล่นมาฮอต
อันนี้ เจ้าคุณปู่เจ้าคุณปู่
อ๋อ
อ๋อเล่นบักฮอดอ๋อเล่นนะ
เพราะคนรวย
มันเล่นยังไงอ๋อ
มันเป็นเหมือน X ไม่มันเป็นเหมือน XO
ยิงโกหรือเปล่าเอโกหรือเปล่า มันเป็น
เรียงเรียงสีถ้าอย่างนี้ก็
เหมือน
มึงรู้บรรยากาศมันจริงนะผ้าม่านมันเป็นไฟฟ้าบอที่เป็นแบบดึงเอา
นี่ไง ไฟฟ้าหรือเปล่านะ
ไฟฟ้า
อยู่งั้นน่ะ
จังหวะมันจะดึงยังไงจะได้พี่ว่าพี่สาว
มันเป็นยังไงคะคุณแม่บ้าน
คะ
แม่บ้านผ้าม่านเป็นไฟฟ้าไหมหรือเป็นแบบดึงเอา
ไฟฟ้า มันพับใช้รีโมทไหม
เป็นไฟฟ้า
มีดวงจันทร์ด้วยนะนี่เขาไฟดวงจันทร์
อันข้างล่างเป็นรีโมทอันข้างล่าง
อ๋อ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวอันนี้พาดูจากข้างบนก่อน
ใช่
พี่น้องบ้านนี่หมอไข่บอสมินเขามา
สวยงามมาก
ดี ดีวานี่ คอนกับ
ดู ดูห้องให้ลูกๆด้วยป่ะนะ
เอาเราไปข้างล่างมาลูกหมดแล้วข้างบนหมดยัง
หมดแล้วจ้า ดูโถงอันนี้โถง
ให้ดูโถงให้ดูกระจกนะที่อย่าให้มันอะไรนะ ดูได้อยู่ข้างหลังก่อสร้างฟิวก่อสร้าง
คุณนะ นี่ไง ไอ้เป็นบันได
ฟิลเก็บงานเขาอยู่พรุ่งนี้
ใช่
อันนี้เก็บงานรอบอสเลยนะคะ
พร้อมโอน
งานรอบอสมี
บอสบิ๊กพร้อมโอน
คือจะอยู่หลายหม่องแท้ มาแล้วสวัสดีครับเมื่อมาแล้วไปสวนอยู่
ต่อเลยต่อเลย
เอา
มาต่อราคาเด้อ
ต่อ
ผู้ใดเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
ต่อเลย
บอสจะของห้องกลางเพิ่นมาลดราคา
ต่อราคา ไลฟ์สดต่อหน้าต่อในไลฟ์ค่ะ
ไลฟ์สดนะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เฮียตอนนี้คนดู 6,000 นี่เฮียจะลดราคาให้ไหมนี่
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับรถเหรอก็จากผู้ใหญ่บ้านนี่
ไปเปิดกล้องไหนให้เราเบิ่งหน่อยเราบอกเอซี่จะเข้าดูหน่อย
ครับ นี่ครับเฮีย
ให้เราเบิ่งของนี่ของอย่างไรหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่าฮะก็เกิดมาตอนนี้ก็เรียนเชิญเลยนะครับชมโครงการได้
ฝนหยุดพอดีหมอ
ฝนหยุดวิ่งเข้ามาเหนื่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อยไปเอื้อนแรงแล้วผมมือมันลงมากหรอก
ตัวถึงตัวราคา นอกกับเศร้านะเนาะ
อย่าต่อขายจริงๆนะครับ ต่อขายเลยนะครับ
ผมถามว่านี่ถ้าผมซื้อบ้านนี้แม่บ้านคนนี้แถมให้ผมไหม แถมไหมแถมอยู่บ้านหลังนี้เลยแม่บ้านคนนี้
ตามใจ
แม่บ้านเป็นตะเล่นละครดีดี
เอา
เป็นตะเล่น
ถ่ายคลิปเหรอ
เออแล้วแต่ความเขาเอา
อันนี้นี่ import จากอังกฤษเลยนะ
บอก
อ้าว speak English
Hi everyone, how are you?
เอาอีก
เลิศ
เยอะกว่านี้สิเอาให้รู้ว่า
My name is JD. My team is everyone here.
ไม่พี่อ่านพูดอะไรแบบรู้เรื่อง
พูดอะไรก็ได้ มันต้องมีคนคุยกับหนูไงคะ
อ๋อสื่อสารกันสอบถามแล้วเรื่องบ้านด้วย
ใช้ภาษาอังกฤษบ้าง
พูดภาษาไทยได้เขาตอบเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะทำเลย
บ้านหลังนี้แบบเหมาะสำหรับผมไหมฮะ
Yes, it's very nice for you and it's match with you a lot because you is very big boss and everyone know you, you very famous of Thailand, so you have money a lot.
เงินเดือนละ100,000หมด
ซื้อ
ค่าภาษาเรา
เหมาะกับคุณคุณเป็นคนใหญ่โตมีคนรู้จักคุณเยอะแยะเหมาะกับคุณ
ไม่ไงแบบว่า จริงๆแล้วก็เป็นสายลับของทางต่างประเทศแต่ว่ามาแอบอ้างเป็นแม่บ้าน
เสีย
โตมากเขาปลอมตัวมาก
ลูกพี่ลูกพี่ ลบนิดนึง
เป็นเรื่องเนี่ยเป็นพอสวยทำไมมันสวยจังกับห้องครัว
ตัวเนี้ย
ห้องก็ของก็อยากออกไปใช้แล้วพี่น้อง
ซื้อตัวไปบ้านคนนี้ <laughs> เลือดแห้ง แค่พร้อมไปต่างประเทศกับเรา
ห้องเก็บเกือบเลือดแห้ง
แค่ห้องเก็บรองเท้านี่
ห้องเก็บรองเท้าครับตัวนี้
ขนาดนี้
ไม่ได้กดแชร์ไลฟ์สดยังนี่
เปิดไม่ได้เปิดแอร์ให้หน่อยเปิดแอร์ให้หน่อย
กดแชร์กดแชร์ให้กดเอง
ห้องเก็บรองเท้า
กดแอร์ไปเพราะสิ่งไม่ถือเขาแอร์มันบอกกาวมันเขาแอร์ไม่หมดเนี่ย
แอร์เลิศมากแอร์แบบอันนี้น่ะ
เปิดแอร์ให้หน่อย
หลังบ้านโอ้ยพี่น้อง
แม่บ้านเลิศแห้ง
แม่บ้านของ speak อังกฤษได้ด้วยนี่
นี่คือคนชมแม่บ้านตอนนี้
อันนี้คือบอกเลยว่า
สระน้ำเหรอ
เหมาะกับบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่
แอร์พิเศษ
เขามีว่าไงบ้างนะ
อ๋อนี่เป็น
เป็นแบบว่าเปิดได้
เราเป็นห้องกระจก
ที่พูดไง
สวยงามมากค่ะ
ที่หลัง
เขาเอินมาอย่างก่อน
ข้างบนก็ตัวเป็น skylight ครับ
skylight
ไม่ได้เอาไมค์มาครับ ติดไมค์แหนบนะ ไลฟ์บ่อยต้องมีไมค์ติดตัวแล้วนะบอส ไม่ได้เตรียมตัวว่าอะไรครับ
นี่บอสใส่ให้คุณเนี่ยล่ะ ถามว่ามีบอมีอยู่
มีอยู่
ไม่แต่ว่าบอสไหนมาสั่งใจไหม
ใช่
เขาธรรมชาติเขาเลี้ยวนะเขาไปกดดันอย่างก็ไม่
ยืนเฉยก็อยากได้ขึ้นมาก็เลยมาดู
นี่ไง ซื้อบ้านแถมช้อน
แทนทุกอย่างครับหลังนี้หมดเลยครับ
แถมทุกอย่างแล้วบอกเนี่ย
ใช่ครับอยู่ได้เลยแถมสวนแถมทุกอย่าง
อุ้ยตรงนี้แหมห้องนี้แหม
นี่ก็เลยนี่ก็
ห้องเป็นตะบอพื้นดีมากเป็นแบบ อยู่ได้ยังไงนั่นนี่เป็นอะไรเดียวนั่นเดียวเดียวห้อง
เลิศ
ว่านี่จะได้
นี่
ปิดได้
ติดได้หรอ เรื่องความไปเบียดบอก
เออเลย
ครับ
เอาเผื่อรับแขกตรงนั้นรับแขกตรงนี้ อันนี้เบาพื้นหนึ่งคนอ่ะเบาพื้นอีกคน
แม่บ้านอินเตอร์ แม่บ้านทำงานสถานทูตมาก่อนหรือเปล่า
แบบติดจริงไหม
ซื้อบ้านเพิ่มเหรอครับบอส
นี่ไงแม่บ้านที่ต้องใฝ่ฝันแม่บ้านอย่างนี้ ลูกฉันต้องอยู่กับแม่บ้านอย่างนี้ถึงจะ
เลิศ
speak อังกฤษได้
อืม
ใช่เออ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราอยากให้ลูกเราพูด speak อังกฤษได้ต้องแม่บ้านต้องพูดภาษาอังกฤษได้
แม่
แม่บ้านกับบุหูจักบ้านสอนบ้านให้ไหนกับบุหูจัก แต่งงอยู่
ซื้อเลยค่ะ
กับเป้าประโยชน์ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอยู่พอคนได้ภาษาอังกฤษก็ว่าได้
ต้องใช้มันต้องใช้เรื่อย
อันนี้ไฟฟ้าบอกเนี่ย
ไฟฟ้าครับอ้าวเลื่อนดูแล้วนะครับ
เออมือติดพันแล้วนะเนี่ย
เลื่อนออกแล้วเลื่อนออกแล้วนะเห็นไหม
ๆโอโล
เห็นไหมล่ะ
กระจกแบบ
ป๊าด
กระจกเป็นกระจกนิรภัย
มูจะบ้านนี่มอสำหรับข่อยบอ
เป็นใช่ค่ะกระจก
เร็วๆบอกมา
เหมาะทางบ้านเหมาะทางแม่บ้านเลย
กระจก เต้ยครับเป็นกระจกนิรภัยทั้งบ้านเลยนะครับไอ้ทั้งเซ็ตนี้เลยครับ
อืม ตรงนี้แล้วภัยนะ
ปลอดภัยโล่งมากกับว่าแต่ เราวันนี้เราให้
แล้วตกเข้ามุม
แล้วพี่รู้
นี่เอาบัส เพิ่งเห็นอันนี้
เชคเรียน
อยู่ขอนแก่นจ้า
เหลี่ยมตามาก
อันนี้เพจเลย
นี่นะ
พยาบาลฟินแลนด์
อันอยู่ขอนแก่นพี่น้องเราเปิดไฟวันนี้
อืม
โอ้ เมียนเข้ามาบ้านนี้หมด ไม่เอากี่ล้าน เปิดราคาได้ไหมนี่
เนี่ยเปิดราคา เปิดราคา
ตัวนี้55 ล้านครับ
55 ล้านพี่น้อง
รวมทุกอย่างรวมโอนรวม ของแถมรวมจะมีของแถมอีกครับ
55 ล้าน
เฟอร์นิเจอร์
ทุกอย่างเลยครับสวนเสริญทุกอย่างเลย
เข้ามาตัวกับหัวใจเลยค่ะ
นะครับ
ก็คือไม่ได้หยิบอะไรออกเลย
ใช่ครับใช่
อืม
ค่าส่วนกลางฟรี2 ปี
55 55เด้อพี่น้อง
คันเจ้าเบื่อสะไว้หน้ามือนี่เจ้าก็ไปบึงแก่นนครอยู่ข้างหลัง
ตัวนี้261 ตารางวา
เพื่อนให้มาใหญ่มากเลย
นะครับ
แล้วพื้นที่ใช้สอยข้างนอกก็มีแบบเลื่อนเลนได้
5 ห้องนอน8 ห้องน้ำ670 ตารางเมตร
ห้องนอนแปดห้องน้ำ
แปดห้องน้ำเมื่อห้องเขาก็ได้ครบ
ห้องน้ำหลายห้อง
เมื่อกี้ยังไม่เข้าห้องน้ำครบแปดห้องอ่ะ
ไม่มัน
ซอสมัน
ข้างบนไหม
เพราะในห้องนอนจะมีห้องน้ำทุกห้อง
แล้วก็ห้องทำงานเมื่อกี้เล็กๆก็มีห้องน้ำซ่อนอยู่นะ
ห้องห้างกับพี่ห้องน้ำ
อืม
ป้อนสีเขาบางในอย่างนี้เนี่ยว่าคือติดมีของเขาหลายแท้
อืม
ควรอยู่ข้างนอกเราไปเดินได้ไหมนะ อย่าจืดบ้านเลย
ยัง
ไม่เป็นไรค่ะ
เหลือลิ้นอยู่
ไปชม
เป็นชมสวน
ว่าติดเขาว่ามันจะจืดเป็นบน ไปเลยมันเบิ่งแล้ว ในบ้านมันจะทั่วหรอ
บ้านครัว
ชมสวนนะครับ
เอาอยู่ที่ห้องน้ำเด้อ
นี่ไงอีกหนึ่งห้อง
ครบแปดยัง
ครบแล้ว
<laughs> อุ้ยห้อง
อยากได้หลังนี้
อันนั้นห้องอะไรนะเก็บของอะไรนะป่ะ
อยากได้หลังนี้พี่น้อง มันเป็นแบบเลือดเป็นแบบเมาดีขึ้นมา
เอา อันนั้นเดียของนอนมัน
อันนั้นของน้อยอันนั้นของผู้ของอะไร
ซื้อหมู่บ้านโครงการอยู่แถวไหนคะ
เป็นซอฟต์
ถามหลายรอบแล้ว
อยู่ริมบึงแก่นนคร
ริมบึงแก่นนะครับ ชื่อหมู่บ้านว่า
แล้วเมื่อไหร่ก็อยากได้แบบนี้แต่ไม่อยู่ฐานบอกว่าอยู่ฐานแล้วว่า
อยู่รอ
แต่ว่า 55 ล้านใช่ด้วย
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ
ดีวันนี้
ดีวานี่นะครับนี่อันนี้ห้องนึง ครบแปดห้องแล้วบอ
เว้ยฟังเนี่ยเนี่ยนี่นาทีนี่ บอกว่าพื้นคนอีกแล้ว
ที่จิบ
เปียกพอสิขึ้นของเกิดเขาบอก
ที่จิบ ตรงนั้นนะที่จิบเบียร์ นี่เข้าบ้านไม่ได้
เหมาะกับบอสบิ๊กกด1เหมาะกับคนอื่นกด2
5.5หรือ55ครับไม่ใช่5.5
55 ล้าน
5.5ได้ยัง
ถ้า 5.5ก็ซื้อตัวนี้ละโอนเลย55 ล้านบาท หลังแรกเดี๋ยวก็มาเจอเลย
อืม
หลังนี้โงเฮงดีบอกเลยเด่นที่สุดในหมู่โครงการ
แมนครับโครงการดีวันนี้ครับ
ประธานคิดมาว่าลาปากอะไรสวนเท่าไหร่
เห็นไปทัวเห็นไปเลยไปดู
เป็นตัวเราไปเลย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะบอส
เฮ็ดไปเลยบัดนี้เนื้อปกติเปื้อนบัดนี้
คือเจ้าคักไปแล้วนี่
เออเห็นไหมล่ะ
เขาให้ย่องเอา
งานผ้ามันสื่อกับดูดี
มาจำเท่าไหร่คะ
มัดจำได้ไหม
จองเท่าไหร่
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน55 ล้าน
อันพาเซตทาเพิ่นพื้นแล้วสักแสนนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาละ
ยัง
ยังมาจำเท่าไหร่คะ
หนูยัง
ไม่ต้องมาจำครับถ้าผู้ใหญ่บ้าน
นั่น บอส
เข้าอยู่ได้เลยครับพี่กระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
ครับสภามาอยู่โหลด
ขออยู่ก่อนสักเดือนสองเดือน
ผ่อนกับโคผ่อนกับ
7,200เป็นพยานนะเฮีย7,200เป็นพยานเด้อโจยทัวร์เด้อ
อย่าพูดเลย
ผ่อนกับโครงการก็ได้
เออเออ
สำหรับพี่บอส
ผ่อนได้นะครับ
เดือนละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
โอ้ย
เอา
100 ปี
ไม่มีดอกเบี้ย
นี่ไงผ่อนกับเฮียไง
ใช่ใช่ค่ะ
เอากับเฮ็ดงานเสียเหนียวตัวเนาะ
เออนั่นแหละ
แค่ไหนสนะ
เอาขายเลยค่ะขาย ใครจะขาย
ทำงานใช้หนี้แหมแต่ว่า ตัว
ใครจะขายอะไรให้กันวันนี้
ทำได้เรา
แต่ถ้าเกิดหลังนี้ครับไม่ได้แต่งนะอยู่ที่ประมาณ34 ล้าน
บ้านเปล่า
บ้านเปล่า
ถ้าบ้านเปล่า34 ล้านอยากแต่งเองก็ได้
ใช่ใช่ครับเพราะหลังนี้แต่งไปเกือบ20 ล้าน
โอ้เสื้ออยู่เพราะว่ามัน
มันเต็มไงครับผนัง
ไม่ มีที่ว่างเลยผนังคือเต็มไปหมดเพราะฟิวนะ
โคมไฟเยอะมาก
ผนังไม่มีเรียบเลย
พวกนี้สั่งทำหมดนะครับโคม
แมน
ฝ้าไม่มีเรียบเลย
ไฟพวกนี้ โคมไฟถึงจะเรียกพวกนี้สั่งทำมีสำเร็จรูป
กล้องวงจรปิดก็ไม่ต้องติดมีแล้ว
นะ
พร้อมอยู่มาก
แต่ที่นี่โครงการเริ่มต้น
เอาเรา EA Trust
13 ล้านนะมี เริ่มต้นตัวเลข13 ล้าน
อันนี้หลังใหญ่สุดของที่นี่ใช่ไหม
เหมาะมาก ใหญ่สุดครับ
ใช้ใหญ่สุด
ให้อยู่ขอนแก่น
ถ้าใช้เล็กมันมีบ้านเขามีตัวอย่างให้ดูไหมเขาจะไม่
ไม่มีครับยังไม่มีกำลังทำอยู่ครับประมาณสัก3 เดือนเสร็จ
อยู่ขอนแก่นอยากมาดูจังเลยค่ะ
เขาเบิงโลดพี่น้องอยู่ขอนแก่นเขาเบิงโลด
อยู่ตรง KFC ครับริมเมืองนครเลยครับ
ครับ
KFC ทางเข้า
เลี้ยวเข้าทาง KFC เลย
ครับ
ก็เคยมาที่บ้านแล้ว
อยู่แล้วดูรวยที่นี่
ก็ต้องรวยจริงๆด้วยถึงจะได้อยู่
ไม่ใช่แค่ดู
ไม่ใช่ดูรวยนะครับเนี่ยต้องรวยจริงๆอย่าดูอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่ดูนะ ต้องรวยจริงๆ
อ่ะโอเคครับเรามีไวน์เสิร์ฟ
มี test ไหมครับเออเห็นไหมมี test ไหมคะ
ป้า
มี test ไหมคะ
มีเพชร
เจ้าของโครงการตั้งแต่จะมาเสิร์ฟไว้เสิร์ฟอย่างเนาะ 7,000 ท่านกด1เข้ามาเร็ว
กดหนึ่งนะครับถ้าให้บอสซื้อกดหนึ่งเลย
บอสจะซื้อเพราะอะไรเพราะว่าได้แถมแก้วไวน์
แถมแก้วมา
บอสมาได้อย่างนี้
ใช่ แค่
แต่ว่าเพื่อนเอง
ถ้าบอสซื้อจะใครกดหนึ่งอะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวคูณกัน หนึ่งหนึ่งละร้อยถ้าเกิดว่าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแสนล้านก็โอเคนะ
ร้านครับ
10,000ไลค์ก็ล้านหนึ่งโอเค
ส่วนลดเป็นส่วน
เอาสมมติว่าถ้าอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ส่วนลดล่ะ
ไลค์ละ200ให้บอส
เออเป็นส่วนลดใช่ไหมคะ
ถ้าหมื่นไลค์ก็
เออใช่เป็นส่วนลด
เป็นส่วนลดใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับถ้าโพสต์
เออนั่น จริง
โคตรแต่พี่น้อง
นี้ คันโพสต์นี้ไลค์ฮอตหมื่นเพื่อจะลดให้2 ล้าน
รายละ200อ่ะ
แต่บ้านนี้บ้านนั้นอยู่แล้วมีความสุขแน่นอนเลยเพราะว่า
ใช่
ไม่รู้อ่ะ พูดกันแบบ สบายหูมาบรรยากาศไม่มีอะไรมาทึบเลยข้างหลังบ้านไม่มีใครมาบังหลังบ้านเลย
คือ เราเน้นที่ออกแบบตั้งใจหลังบ้านใช้ชีวิตจริงๆนะฮะสระว่ายน้ำจะเก็บอยู่หลังบ้านเพราะว่าอยู่หน้าบ้านอ่ะเราคิดว่า มัน
ในส่วนตัว
เวลา มันความเป็นส่วนตัวว่ามันน้อยหลังบ้านอ่ะคุณจะทำอะไร
ไม่เดี๋ยวว่ามันก็มีรั้วมีอะไรอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นอีกแบบนึงอันนี้ก็ข้างหลังก็เป็น สบายเสวยนะ
รั้วสูง2 เมตรเกือบ3 เมตร
เป็นไงที่ห้องวัน
กระจกข้างบนเป็นกระจกลามิเนตนะครับแตกแล้วไม่ร่วง
อ๋อ
เพราะว่ามันเรื่อง safety สำคัญอยู่
อ๋ออันนี้เป็นม่านที่เปิดได้
อ๋อ
แต่ก็ไม่ร่วงเผื่อ
ก็เป็นเส้นอย่างเดียว
เหมือนก็อะไรนะครับ
หมายถึงว่าถ้าแต่งก็เป็นเส้นอย่างเดียวไม่ได้แบบ
มันก็จะเป็นมีฟิล์มอยู่ตรงกลาง
เป็นเหนียวไหมมันรถไหม
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกระจกรถยนต์อ่ะ
เหมือนรถยนต์อ่ะ
ล็อกไว้
มันจะแตกมัน
คล้ายๆครับ
ฟิล์มจะล็อกไว้
จะ
ล็อกได้ไหมคะอะไรแบบ
ไม่ลองไม่มีคนลองมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ของตกลงไปแล้วมันแตกจริงๆตอนก่อสร้างอ่ะ
แต่ อ๋อแต่ไม่ได้ร่วง
แล้วมันก็ไม่ร่วง
ล็อกทีมมา
บอสโนเสี่ยวบอกันบอสบอสไปเสี่ยวที่นี่บอสโนเร็วแท็กหาแล้วเราอยู่ใส่บอสจะสูงเทียบบอส
เดี๋ยวบอสก็มาเดี๋ยวบอสก็มา
ก็สวนก็ไปแล้วมันเป็นร้านๆมันค่าสวนพี่น้อง
นั่งนั่งกินข้าวชมสวนตรงนี้ก็เลิศแล้วนะนี่
ไปว่าคล้ายๆสวนเนี่ยแห้งแห้งแล้ว
หลังเนี้ยได้สวนส่วนกลางวิวสวนส่วนกลาง
ใช่มองไปข้างนอกก็สวย
พลังโซเชียล
ใช่ครับหันหน้าทางทิศ ทางนี้หันทางทิศ
โอเคพี่น้องนี่แหละผู้ใดสนใจก็เบิ่งออเดอร์อยู่ริมบึงแกงอยู่หลัง
ใต้
KFC นะครับเดี๋ยว นั่งฝันกัน ได้หมดทุกอย่างที่เห็นเลยใช่ไหมฮะ
ทุกอย่าง
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ทุก
จริง
ช้อนบ่วงอะไรก็ได้หมด
ไม่สั่งกับพวกยังเลย
ในฮอตช้อนทอง
หนูบริไม่เก็บขึ้นเนาะ
เฉพาะ
ไม่
ใช่
แอร์
ค่ะยกได้หมดเลย
แล้วเขาเก็บคืนไปอย่างนี้
ดูแอร์สังเกตแอร์ก็เป็นล้านแล้วครับที่นี่แอร์ทุกห้อง
เออเอ๊ะมันเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลุ่มๆเงี้ย
เขาเรียกว่าแอร์360องศา
โอ้
หมุนรอบทิศทางส่วนข้างในเขาเรียกว่า
อืม
one way นะครับแอร์
มาทางครั้งเดียว
ออกทางเดียวมันจะมีการรักน้ำอยู่ในตัวสำเร็จรูป
โอเคไปหน่อยบ๊ายบาย